ก็อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะครับ เราอยู่กันที่วังเวียงแล้ว เมื่อครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ไปประจนภัยกว่าจะถึงมาเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของผมแล้วที่ออกมาเที่ยว อยากจะเต็มที่กับมันที่สุด อยากจะใช้เวลาที่เหลือเนี่ยให้มันคุ้มค่าที่สุด อยากจะทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุด ก่อนที่ กลับไปแล้ว มันจะแย่หรือว่ามันจะไม่มีความสุขก็เหอะ ช่างหัวแม่งแล้วกัน อย่างว่าแหละครับ ช่างหัวแม่งมันเถอะ ไม่ต้องไปสนใจมัน ลืมความทุกข์ทุกอย่าง เอาชีวิตที่อยู่นะตอนนี้ไปเที่ยวให้เต็มที่กันดีกว่านะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปสู่จุดหมายแรกของเรา เขาเรียกว่าถ้ำจังนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่ ก็ถ้ำอะเนาะ มันจะไม่มีอะไรมาก มืดๆทึมๆ แต่ที่เนี่ยจะพิเศษมากกว่าที่อื่นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ มีใครสงสารกูบ้างไหม กระเป๋ากอง
ครับโอ้โหดูคนอ้วนสองคนครับ
ไอ้สัตว์
ดูชิว ใครพากงมาวะเนี่ยฮะ
เอสนี่อยู่ในถ้ำจังนะครับ ก็ที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยหินยอก หินงอกเอ้ย หินย้อยเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ สวยงามมีไฟ ตามทางให้เราได้สามารถมองเห็นทางเดินได้ คือหลุมอะไรไม่รู้
ส่องเข้าไปที่นี่
ลึกว่ะ เขาบอกว่าให้โยนเหรียญลงไป
ให้อย่าให้โดนขอบไงอย่าให้โดนขอบเฟี้ยวไหม
จริงเหรอ
อย่าให้โดนขอบใช่ป่ะ
โอ้ยเหรียญมันก็ทำได้ดิวะ แล้วแบงค์อย่างกูจะทำไง
หมุนดิหมุน
พับใช่ไหม
เดี๋ยวเอาอันนี้ยื่นไว้นะ
เฮ้ย เหี้ย
อันนี้เลย
เฮ้ยมึงไม่ได้เรื่องแล้วอ่ะ
นั่น
เฮ้ยกูขอบในว่ะ
ข้างในข้างล่างมีธนาคารอยู่
มีคนเก็บ
มีคนเก็บ
มึงก็คิดได้กันเนาะ ที่นี่นะครับก็ยังมีจุดชมวิวทิวทัศน์ที่ ทำให้เราสามารถเนี่ยมองเห็นตัวเมืองวังเวียงได้อย่างชัดเจนนะครับ ถึงจะไม่สูงมากแต่ว่าก็ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว อุ้ยเหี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 ้ยเกือบร่วง
เอาวะทำไม
แล้วแต่
เนี่ยวางไว้ตรงเนี้ย ได้ปะวะ
เฮโย ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปไหนกัน
เขาอะไร
เราจะไปเขาไหนวะ
ผาแดง
ผาแดง
เราจะขึ้นเขาผาแดง เขาบอกว่า เดินเป็นชั่วโมงเลยปะวะ จะรอดปะวะเนี่ย
ลองดูดิ
เออ ลองดูกัน พักเหนื่อยกันพอแล้ว หลังจากนี้นะครับที่เราถ่ายรูปเล่นเสร็จ เราจะมุ่งหน้าไปสู่แลนด์มาร์คพิเศษ ที่แบบ exclusive สุดๆ บอกเลยจริงๆ เป็นที่ที่ เขาเรียกว่าไงดีอะ เป็นที่ที่น้อยคนเนี่ย ที่จะได้ไปนะครับ ในวังเวียงเนี่ย ลองดูกันดีกว่าเราจะไปที่ไหนกัน ไม่รู้จะเข้าทางไหนเหมือนกัน มองเห็นข้างหน้าแม่งก็เป็นแต่ป่า เฮียเข้าไงวะ adventure สัสๆ มันเข้าทางไหนอ่ะ โอเค เขาบอกว่าได้ใช่ไหม นี่คือที่ที่เราจะไป แต่ไม่รู้จะเข้าใกล้ได้ยังไง <laughs> ขับวนไปวนมา เย็ด เย็ดข้างหน้า อย่าล่วงนะมึง
โอ้ นี่ดูลายด้วยดูลายด้วย
อย่างที่เห็นข้างหน้าเนี่ยแหละครับ ที่เนี่ยเขาเรียกว่าผาแดง ผาแดงเนี่ยเป็นแบบจุดชมวิวที่สวยที่สุดในวังเวียงละ เราจะเห็นเป็น background สวยๆ ใหญ่ๆ อยู่ข้างหลังเนี่ย แต่วันนี้เราจะลุยกัน อันนี้คือตีน อันนี้เป็นตีนเขา ตีนเขาผาแดง แค่มาก็ยังลำบากขนาดนี้แล้ว <laughs> รองเท้าแตะทุกคน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่จะขึ้นมาที่เนี่ย นอกจากที่เราจะใส่รองเท้าแตะขึ้นมาแล้ว เรายังไม่มีน้ำอีก เราขึ้นมากันแบบทรหดมาก สุดๆจริงๆ
เฮีย หอบแดก
ดูทางนะครับทรหดจริงๆ ขอเตือนทุกคนที่จะขึ้นไปนะครับ ไม่ควรขึ้นไปเอง ควรมีคนในท้องที่ที่พาเราไปได้นะครับ
นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย แต่ทางแม่งสุดตีนมาก ใกล้ถึงแล้ว เขาบอกว่าใกล้ถึงแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึง ดูทางก่อน ต้องเลาะจากทางนู้นมานี่ไต่ข้างผา แล้วก็เดินไปนู่น
ใส่ไม่เข้า
แม่งสุดยอดว่ะเที่ยไม่เคยไปเที่ยวไหนเหนื่อยขนาดนี้เลย ตอนนี้ มาถึงแล้ว เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ดู ตอนนี้ทุกคนมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่บนยอดของ ผาแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮียเหนื่อยสัตว์แต่ว่า ถือว่าสวยนะเห็นทั้ง เมืองเลยของเมืองวังเวียงเนี่ยแล้วข้างหน้าเนี่ยที่เป็นข้างล่างเนี่ย มันเป็นเหมือน ทุ่งนาหรือทุ่งข้าวสาลีนะ ทุ่งนา ข้างล่างนี่คือทุ่งนาทั้งหมดเลยแล้วก็เลยไปก็เป็นแม่น้ำแล้วก็เมือง สวยมากๆครับ แต่ว่า <laughs> ใครที่จะมาแนะนำว่า มึงควรใส่รองเท้าผ้าใบมา กูพลาดมา2 รอบแล้วตั้งแต่เกาะเต่าแล้ว เฮีย เจ๋งครับ โอเค 1 2 3 All out all never alone กลับลงมาโดยสวัสดิภาพ
เสียวที่ว่าแล้ว
หน้าตาแต่ละคนนี่ สุดยอดทั้งนั้น เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อนะ
บูรากูน
เดี๋ยวเราจะไปบูรากูต่อ บูรากูน มันคืออะไรไม่รู้แหล่งที่ท่องเที่ยวที่นี่แหละ ที่ฝรั่งนิยมไป โอ้ย เหนื่อย
เอาละครับ ไหนๆก็วันสุดท้ายแล้ว จะไม่ยอมให้เวลามันเสียเปล่าไป ลงจากผาแดงเสร็จเราก็ลุยกันต่อ อีกจุดหนึ่งที่ขึ้นชื่อของที่นี่ เป็นแอ่งน้ำใสสะอาดที่ชื่อว่าบารากูน เอ้ย บูรากูน
ไปป้าก่อน
ที่บูรากูนเนี่ย นอกจากจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจกินข้าวทั่วไปแล้วนะครับ เหมือนบ้านเราได้แหละ ก็ยังเป็นที่แบบเล่นน้ำ น้ำใส โดดน้ำได้ สนุกสนานกันครับ ก็หลังจากนี้พวกผมก็ขอเวลาเล่นน้ำมาสักครู่นะครับ ถึงช่วงเวลาสุดท้ายนะครับที่ เราต้องเตรียมกลับไปเก็บของ ผมก็ได้มีโอกาสเนี่ยได้ถ่ายภาพเด็กๆ แถวริมทางก่อนที่พระอาทิตย์จะตกลง การเดินทางของผมเนี่ย ไม่สิ ของพวกเรา ให้สิ่งดีๆทุกอย่างที่ผมไม่คาดคิดนะครับ เพื่อนใหม่ มิตรภาพดีๆ กลับกลายมาเป็น เพื่อนที่คอยอยู่ข้างๆ คอยช่วยเหลือเรา คอยให้กำลังใจเรา และพร้อมที่จะเดินไปกับเรา ขอบคุณนะครับ หนุ่ม พี อาร์ม เทน ที่อยู่ด้วยกัน ที่ไปด้วยกันกับผม ช็อปชิมกินเที่ยวเยี่ยวข้างทางไปกับพวกเราไปกับ All Around นะครับ